สวัสดีค่ะ ไปวัดกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ ทำบุญเดือนสิบกันค่ะ จุดธูปไหว้ตายาย
ไปวัดไหม
เอาข้าวมาให้ย่ากิน
วัดไปไหมไปส่งตายายไปไหมอ่ะ
ไม่ยอมไปวัดด้วย
โอ้ไม่ไปอยู่บ้านกินข้าวในชั้นไปก่อน อย่าไปเที่ยวนะอย่างเดียวไปส่งตายายแป๊บ ยกชั้นซะแล้วเดียว
แอปกันก่อนไปวัดแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกก็ไม่ยอมถ่ายรูปด้วย
ไปวัดไหม วัดไปไหมไปส่งตายายไปไหมอ่ะ โอ้ไม่ไปอยู่บ้านกินข้าวในชั้นไปก่อน อย่าไปเที่ยวนะอย่างเดียวไปส่งตายายแป๊บ ยกชั้นซะแล้วเดียว
อันนี้เขาเรียกว่าตั้งเปรตนะคะ ของเยอะมาก เราก็เดินวนไปวนไปร้อนมากเลยค่ะในวัดวันนี้ เดินไปเดินไป แล้วเราก็มาวางไว้นอกวัดสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือเปรตที่เข้าวัดไม่ได้นะคะ เด็กๆก็จะมาชิงเปรตกันค่ะ
ถ่ายรูปรู้มั้ง มึงก็เอาไปเลย
หยิบขนมหยิบผลไม้ตามใจชอบได้เลย มีเงินด้วย สนุกสนานกันใหญ่
อุ้ยนี่วัยรุ่นด้วย
ใครเอามากนะที
คุณลูกสาวก็หิ้วผลไม้ไปเต็มถุงเลย
บูได้ได้อันกล้วยน้ำว้าไม่เอาไปแล้ว
หยิบไปสิ
นี่เราเจ๊เราจานหรือไม่แล้ว
อุ้ยอุ้ยเอารอกันกันอุ้ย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 
มาก็ไม่มาได้มั้งเหรอ
คนนี้จะครบร้อยแล้วแข็งแรงม
เรียกพาวเอ๋
เออจริงกันแหละให้ไปไปอยู่ตรงน้ำมันแม่
ากมาก ของอร่อยก็เต็มวัดเลย
ใช่ไหมคะมุ้ย
จบแล้วปีนี้เจอกันปีหน้า